พึ่งก็เหมือนกับว่าเป็นไลฟ์ปฐมฤกษ์ปฐมบทก็จะไม่ได้ทำแล้วพึ่งก็เป็นมนุษย์แม่ full time เป็นเภสัชกรมีเวลาน้อย ก็อยากจะทำความรู้จักกับเพื่อนๆให้มากขึ้นผ่านไลฟ์นะคะ เพื่อนจะได้รู้จักตัวตนพึ่งมากขึ้นว่าพึ่งเป็นใครทำไมถึงมาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์เนาะ ก็คือพึ่งเนี่ย เมื่อประมาณเพิ่งเริ่มทำออนไลน์ตั้งแต่ประมาณปี 2010อ๋อสวัสดีครับ น้องสกุลวัฒน์ว่าพึ่งอ่ะเริ่มเข้ามาทำออนไลน์ตั้งแต่ปี 2010 ตรงๆว่าพึ่งทำขายตรงนะทำขายตรง เหตุเกิดจากว่าเมื่อก่อนสมัยก่อนเนี่ยพึ่งมีปัญหาเรื่องฝ้า แล้วก็เพิ่งได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทขายตรงที่เพิ่งทำอยู่อ่ะแล้วฝ้าเพิ่งอ่ะจางลงใน3 วัน มันก็เลยเป็นเหตุว่าเพิ่งอ่ะอยากใช้สินค้าแบบฟรีๆอ่ะแล้วก็ได้ตังค์ด้วยอะไรอย่างเงี้ย พึ่งก็เลยเข้ามาศึกษาออนไลน์เนาะตอนนั้นศึกษาเพื่อที่จะสร้างตัวตนเพื่อที่จะขายสินค้าพึ่งก็ทำเพจเกี่ยวกับความงามสุขภาพ รวมถึงพึ่งเคยทำเพจร้านไลฟ์ด้วยนะแต่ไปได้ประมาณ200กว่าไลฟ์พึ่งก็หยุดแล้วก็พึ่งก็ได้ไปทำเพจเกี่ยวกับการเลี้ยงลูกไปได้200ไลฟ์200กว่าไลฟ์พึ่งก็หยุดคือมันเหมือนกับว่าเรายังไม่ชัดเจนว่าจริงๆแล้วอ่ะเราต้องการอะไรซึ่งตอนนี้ก็วนมาเป็นเพจครูพึ่งแล้วก็200กว่าไลฟ์เหมือนกันดูซิว่าจะหยุดไหมแต่คิดว่าครั้งนี้คงไม่หยุดนะสร้างตัวตนทำไมพึ่งต้องมาทำเพจอันนี้เพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะได้รู้จักเป้าประสงค์ว่าเอ๊ะติดตามเพจนี้ไปเนี่ยจะมีประโยชน์อะไรได้ความรู้เรื่องอะไรเนาะ ก็คือก่อนหน้านี้เพิ่งสร้างตัวตนจากสิ่งที่เพิ่งไม่รู้ว่าคือเพิ่งสร้างตัวตนจากคนอื่นอะ เนาะอย่างคนที่เขาทำขายตรงเนี่ยเขาก็จะสร้างตัวตนจากว่า ฉันจะมีความสำเร็จมีบ้านมีอะไรอย่างเงี้ยเพื่อดึงคนเข้ามาเป็นสมาชิกในการทำธุรกิจกับเขาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็เคยผ่านจุดนั้นหรือทำเรื่องความงามเพราะว่าเราเป็นคนรักสวยรักงามแล้วก็สร้างตัวตนจากตรงนั้นหรือทำเรื่องลูกพึ่งก็สร้างตัวตนจากการเลี้ยงลูกซึ่ง <laughs> มันก็มาจากชีวิตจริงของพึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่แล้วทำไมถึงสุดท้ายมันถึงกลายมาเป็นเพจนี้ได้คือก่อนหน้านี้พึ่งทำเพจมาเยอะมากๆเลยนะ แล้วทำไมมันยังไม่ไปถึงที่สุดสักที ก็คือเมื่อปี 2021 เนี่ยเพิ่งเจอความท้าทายในชีวิตอะ หนักมากแล้วมันมีโควิดเนาะมีโควิดมีปัญหาเรื่อง รายได้นะคะแล้วก็ การเลี้ยงลูกอยู่บ้านลูกต้องเรียนออนไลน์อยู่บ้านเพราะลูกเพิ่งเนี่ยตอนนี้ก็6 ขวบเนาะอีกคนนึงเพิ่ง3 ขวบอะไรเงี้ย แล้วก็เพิ่งก็เปิดร้านยาด้วยนะแล้วเพิ่งก็เป็นแม่บ้าน แล้วมันก็โคตรเหนื่อยเลยมันเหมือนกับว่าเราจัดสรรเวลาใช้ชีวิตได้แบบไม่เต็ม 100% สักทีอะไรเงี้ย แล้วมันทำให้ตรงนั้นแหละมันทำให้เพิ่งเกิดปัญหาในชีวิตหลายๆด้านทั้งการเงินความสัมพันธ์ แล้วก็ เพิ่งเกิดภาวะทางตันอะเรื่องของการทำทีม แล้วไปต่อไม่ได้ ปีนั้นเป็นปีที่พึ่งอะร้องไห้เกือบทุกคืนเลยนะเพราะว่าพึ่งมีปัญหาในเรื่องของความท้าทายในชีวิตหลายๆเรื่องแต่พึ่งขอไม่เอ่ยแล้วกันเพราะพึ่งไม่อยากพาดพิงถึงบุคคลที่3 4 5 6อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้ว คืนสุดท้ายก่อนที่พึ่งจะเปลี่ยนชีวิตเนี่ยในปี 2021 ปลายปีเนี่ยพึ่งก็เสียใจเพราะพึ่งรู้สึกว่าพึ่งถูกตัดสินว่าที่ผ่านมาสิ่งที่พึ่งทำทั้งหมดเนี่ยมันเหมือนกับว่าพึ่งเห็นแก่เงิน อยากจะเอาเปรียบคนอื่นอะไรเงี้ยแล้วแต่จริงๆเราไม่ได้ทำเพื่อตรงนั้นเราอยากจะสร้างทีมงานทำธุรกิจหารายได้ เราก็เลยไม่รู้อะไรโดนบันดาลใจวันนั้นเพิ่งสวดมนต์บท คาถามหาจักรพรรดิไม่รู้น้องแน็กเคยสวดไหมนะบทเนี้ยเป็นบทที่เพิ่งเคยสวดเมื่อปี 2017 ตอนเรียนเรื่องกฎแรงดึงดูดแล้วปรากฏว่า หลังจากที่เพิ่งสวดแล้วตั้งจิตอธิษฐานอะไรที่เพิ่งคิดหรือว่าใครที่เพิ่งนึกถึงอ่ะ จะเข้ามาแล้วก็เป็นปีที่เพิ่งถูกหวยหลักหมื่นนะจากการใช้กฎแรงดึงดูดนี่แหละ แล้ว เพิ่งก็ได้อธิษฐานอีกครั้งแต่ครั้งนี้เป็นการอธิษฐานที่ต่างจากทุกครั้งเพราะทุกครั้งเนี่ยจะอธิษฐานเพื่อแบบว่า เหมือนกับว่าอยากจะอธิษฐานให้ตัวเองร่ำรวยมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าครั้งนี้เป็นการอธิษฐานว่าฉันจะขอเป็นแสงสว่างช่วยเหลือผู้คนก็ไม่รู้อะไรโดนบันดาลใจแต่ว่ามันรู้สึกมันมีความเสียใจแล้วก็รู้สึกว่าสงสารลูกที่ว่าถ้าเรายังเจอปัญหาอย่างนี้อารมณ์เราเป็นอย่างเงี้ยมันมีผลต่อลูกเรามากๆเลยแล้วลูกเราก็ยังเล็กอยู่นะ ก็เลยตัดสินใจแล้วหลังจากวันนั้นอ่ะพึ่งก็ได้มีโอกาสเจอครูโค้ชที่เป็นครูทางด้านจิตวิญญาณ แล้ว มันไม่น่าเชื่อเลยว่าการที่เรา set intention หรือการตั้งจิตอธิษฐานกับพลังงานเบื้องบนนะซึ่งโค้ชทางจิตวิทยาเขาก็ได้พูดเรื่องนี้เหมือนกันนะว่าการที่เราตั้งจิตอธิษฐานหรือว่า set intention ด้วยพลังงานชั้นสูงเนี่ยแล้วเหมือนกับเราเคยถูกทำลายอัตตาความถือตัวความดื้ออะไรหลายๆอย่างตัวตนมันเหมือนเรากำลังจะทิ้งตัวตนเก่าอ่ะเข้าสู่ตัวตนใหม่อ่ะมันทำให้พอเพิ่งเจอโค้ชทางจิตวิญญาณมันเหมือนกับว่า ฟังแล้วคือบางทีก็ฟังบางทีก็เรียนไม่ค่อยรู้เรื่องนะแต่ฟังแล้วมันรู้สึกว่าชีวิตเขาบางอย่างเนี่ยมันมีส่วนคล้ายเราเรารู้สึกมีความหวังเรารู้สึกว่าเราไม่ได้อยู่บนโลกนี้คนเดียว นั่นแหละมันก็เหมือนค่อยๆปรับพลังงานในตัวพึ่งแล้วพึ่งก็ได้มีโอกาสเรียนคอร์ส30 วันมหัศจรรย์เปลี่ยนชีวิตซึ่งตรงนั้นแหละที่พึ่งได้มีโอกาสมาอยู่กับตัวเองทำสมาธิเข้าเงียบทำความขอบคุณปรับพลังงานโลกภายใน มันก็ทำให้พึ่งอ่ะเริ่มค่อยๆก้าวข้ามความท้าทายแล้วก็สิ่งแวดล้อมคนรอบข้างในชีวิตพึ่งที่เคยมีปัญหากับพึ่งอ่ะอยู่ๆเขาก็ดีขึ้น แล้วพึ่งอ่ะก็ได้มีโอกาสเจอครูโค้ชที่เขาคุยเรื่องเป้าหมายชีวิตซึ่งที่ผ่านมาเป้าหมายชีวิตพึ่งก็คือไม่รู้ว่าของเพื่อนๆเป็นไหมนะก็คืออยากมีบ้านมีรถมีเงินร่ำรวยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพึ่งก็เคยตั้งเป้าอย่างนั้นแต่ผลสุดท้ายก็คือว่าพอพึ่งได้เจอครูโค้ชนั้นอ่ะเขาให้จินตนาการว่าเฮ้ยจะเป็นยังไงถ้าเราอ่ะเอาเงินอ่ะไปให้เงินล้านไปให้พ่อกับแม่พึ่งก็เลยกลับมาย้อนว่าอ๋อที่ผ่านมาน่ะฉันจินตนาการเป็นบ้านเป็นรถเป็นความสำเร็จภายนอกอ่ะทำไมฉันรู้สึกไม่สั่นสะเทือน อ๋อเหตุผลก็เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะสิ่งที่ฉันทำมาทั้งหมดเนี่ยฉันอ่ะอยากจะเป็นลูกกตัญญู <laughs> อยากจะกลับไปช่วยพ่อแม่อยากจะดูแลอยากทำงานอะไรก็ได้ให้มันสำเร็จทันในวันที่พ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่อันนั้นอ่ะมันก็สั่นสะเทือนพึ่งรอบหนึ่งแล้วนะเสร็จแล้วเนี่ยพึ่งก็มองหาว่าเอ๊ะแล้วพึ่งจะสร้างตัวตนเป็นใครอ่ะพึ่งอยากจะทำความธุรกิจพึ่งก็ทำไม่ได้เพราะว่าด้วยความที่ condition ที่เราทั้งเลี้ยงลูกทั้งทำร้านยาแล้วก็สามีไม่ให้ออกบ้านไปไหนให้อยู่แต่บ้านอะไรเงี้ยเราก็มืดแปดด้านว่าเอ๊ะแล้วเราจะทำธุรกิจที่เราทำอยู่เนี่ยให้มันสำเร็จได้ยังไงพึ่งก็เล่า story ว่าประมาณปี 2000 2014 ปี 2014 พึ่งอ่ะทำธุรกิจขายตรงแล้วก็ทำร้านยาไปด้วยแล้วก็พึ่งก็บ้างานมากบ้างานขนาดที่แบบว่าเจอหน้าแฟนอ่ะพึ่งก็คุยกับงานวันหยุดพึ่งก็พาแฟนพึ่งอ่ะไปทำงานแฟนพึ่งอ่ะต้องนั่งรอพึ่งตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึงเย็นอ่ะ ไปรอพึ่งทำงานอ่ะแต่เราไม่ได้คิดอะไรเราคิดว่านั่นคือความสุขของเราจนเราแล้วเราเจอเขาเราก็คุยแต่เรื่องงานจนในที่สุดเนี่ยแฟนพึ่งอ่ะ ก็ยื่นคำขาดกับพึ่งว่าระหว่างงาน กับ เขาอ่ะพึ่งจะเลือกใครตอนนั้นพึ่งโกรธนะพึ่งรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมต้องเลือกอ่ะ ก็ฉันมีเธอเนี่ยฉันมีพลังนะฉันทำงานได้เต็มที่เลยฉันมีความสุขแต่ว่า เขาก็เหมือนกับว่าเราก็โกรธแต่ว่าสุดท้ายอ่ะมันก็เหมือนเราเลือกงานแม้ว่าเราจะบอกว่าปากเราจะพูดว่าเราไม่อยากเสียเขาไปแต่ว่าเราก็ยังบ้างานทำงานเหมือนเดิมคือเราไม่สามารถทิ้งตัวตนเก่าของเราได้อะไรเงี้ย แล้วครั้งนั้นแหละเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตครั้งที่หนึ่งของพึ่งตอนที่พึ่งยังไม่ได้มาเปิดเพจนะ ก็คือมันก็เลยทำให้พึ่งอ่ะ ถูกทิ้งอ่ะ <laughs> แฟนก็ตัดสินใจเลิกกับพึ่งแล้วก็แบบเขาก็โกรธพึ่งมากเลยแล้วก็ไม่มองหน้าพึ่งเลยเหมือนพึ่งไปหาเขาพึ่งก็ไปด้วยความโกรธเหมือนกันนะว่าแบบว่าเฮ้ยทำไมอ่ะอยู่ๆด้วยเหตุผลแค่นี้ฉันไม่ได้มีคนใหม่อ่ะฉันทำงานฉันทำสิ่งที่ดีฉันก็คุยกับเธอในทำไมต้องมาโกรธฉันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหตุผลเนี้ยมาทิ้งกันมันไม่ใช่คือเราจะคิดว่าการที่ใครจะทิ้งคนคนหนึ่งเนี่ยมันต้องทำผิดใช่ไหมเช่นไม่ซื่อสัตย์ ไปมีแฟนใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนั้นพึ่งไม่ได้คิดอย่างนั้นแล้วผลก็คือว่าแฟนดูแล้วน่าจะยาว <laughs> เลยทำให้ ต้องเลิกกันพอเลิกกันเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าช่วงที่เราทำงานตอนนั้นผลงานเพิ่งมาพีคมากเลยอะไรเงี้ยธุรกิจเพิ่งเริ่มโตทีมงานก็เริ่มตามมา ก็แฟนก็เลิกแล้วเราก็รู้สึกดาวเลยอะดาวอะ แต่เราก็ยังทิ้งงานไม่ได้ด้วยความที่เรายังเป็นคนบ้างงานก็ดาวแบบเพิ่งนอนร้องไห้ทั้งคืนอะถึงตี 4แบบเสียใจว่าเฮ้ยแบบ แล้วเราเพิ่งก็เลยได้รู้ว่าจริงๆแล้วอะที่ปีนั้นอะผลงานธุรกิจเพิ่งมันโตมากๆเพราะมันมีพลังงานความรักความสุขที่เราได้อยู่กับแฟนคนนี้คือคนนี้เป็นคนที่เพิ่งรักแล้วก็คิดว่าเพิ่งอาจจะต้องแต่งงานด้วยอะไรเงี้ยแต่อยู่ๆเขาก็มาบอกเลิกเราด้วยเหตุผลแบบเราบ้างงานเราไม่เลือกงานแล้วก็มาพูดกับเราว่าแบบพระดูดวงให้ว่าไม่ใช่คู่กันทั้งที่ก่อนหน้านี้คือพ่อเพิ่งเป็นหมอดูนะดูดวงได้ด้วยนะก็บอกว่าเป็นคู่กันอะไรเงี้ย พึ่งก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยแล้วยังไงทำไมทำอย่างนี้อะไรเงี้ยเพิ่งเสียใจเพิ่งนอนไม่หลับเลยร้องไห้นอนร้องไห้ถึงตี 4เนาะแล้วตอนเช้าเพิ่งก็โทรหาพ่อว่าเนี่ยพ่อเนี่ยคนที่พ่อดูดวงคนเนี้ยที่เพิ่งเคยพาไปหาพ่อเนี่ยคือเขาทิ้งเพิ่งไปแล้วอ่ะเขาเลิกกับเพิ่งแล้วอ๋อเราฟังการถ่ายทอด <laughs> ประสบการณ์ชีวิตครับยินดีครับมีอะไรก็แลกเปลี่ยนกันได้นะครับแล้วทีนี้ผลก็คือว่าพอเกิดเหตุการณ์นั้นเพิ่ง พ่อเพิ่งอ่ะพูดมาประโยคนึงกับเพิ่งพูดว่าไงรู้ไหม ถ้าตามปกติเขาก็จะต้องบอกใช่ไหมว่าลูกไม่เป็นไรพ่อเพิ่งจะเป็นคนที่เขาก็จะไม่ได้เน้นเรื่องของอารมณ์อ่ะเขาจะเน้นเรื่องสอนพ่อนี่จะเป็นคนที่ไม่เคยดุลูกตีลูกอ่ะคือเขาจะสอนลูกด้วยการเล่านิทานอ่ะประโยคนึงที่พ่อพูดกับลูกก็คือเขาบอกว่าก็ตั้งใจทำงานหาเลี้ยงตัวเองดูแลตัวเองให้ดี นั่นแหละ <laughs> มันเป็นประโยคที่บอก สุดท้ายฉันก็ต้องกลับมาอยู่กับตัวเองให้ได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วตอนนั้นอ่ะเพิ่งดาวเพิ่งไม่รู้ว่าเพิ่งจะไปยังไงเพิ่งจะเอายังไงกับชีวิตอะไรเงี้ยเพิ่งรู้สึกว่าเพิ่งโดดเดี่ยวเพิ่งไม่มีใคร พึ่งก็เลยบอกว่าเอ๊ะแล้วจะยังไงฉันจะไปต่อกับผู้ชายคนนี้หรือว่าฉันจะพอแค่นี้ดีเพราะว่าอย่างฉันไปหาเขาเนี่ยเขาก็เกลียดขี้หน้าฉันมากแบบไม่มองหน้านะแฟนเพิ่งโกรธพึ่งมากนะแล้วพึ่งก็โกรธแฟนด้วยเหมือนกันรู้สึกว่าเฮ้ย เอาไงดีพึ่งก็เริ่มไปหาหมอดูเห็นไหมเพื่อนๆเคยเป็นไหมแบบเวลาหาทางออกไม่เจอก็จะต้องไปหาหมอดูพึ่งก็เลยไปหาหมอดู ก็ไปถามว่ามีใครที่แบบดูดวงเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ ไปเจอพี่ท่านหนึ่งคือเขาทำร้านยาเหมือนกับพึ่งนะแล้วเขาก็เหมือนดูดวงเป็นแต่เขาไม่ได้รับดูอะไรเงี้ยพึ่งก็ไปคุยกับเขาเป็นชั่วโมงเลยนะว่าเนี่ยพึ่งเจอปัญหาชีวิตอย่างนี้เขาก็สอนข้อคิดพึ่งอะไรหลายๆเรื่องพึ่งก็คิดแล้วพึ่งก็ค่อยๆปรับตัวเองอ่ะคืองานพึ่งก็ยังทำอยู่อ่ะแต่ทำแบบ มันใจมันทุกข์อ่ะ แล้วก็เหตุการณ์ช่วงนั้นอ่ะมันก็เลยมีผลกับน้องที่ทำงานกับพึ่งเขาก็เลยลาออกเพราะว่าเขารู้สึกว่าอดทนกับพี่ไม่ได้เขารู้สึกว่าทำไมพี่ต้องเล้าหรือว่าวอนทั้งที่ผู้ชายคนหนึ่งทิ้งเราไปเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องไปโศกเศร้าเสียใจเลยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง <laughs> เราก็คงไม่เข้าใจเราเราไม่ได้เป็นพี่เนาะ แล้วพึ่งก็เลยไม่รู้ทำยังไงแล้วก็โชคดีมากเลยพอเวลาที่เราเพื่อนเชื่อไหมเวลาที่เราเจอปัญหาอะไรเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราต้องทำคือเราต้องตั้งคำถามให้ถูก ตอนนั้นอะพึ่งตั้งคำถามกับตัวเองเลยว่า เฮ้ย ฉันจะเอายังไงฉันจะไปยังไงแล้วฉันจะไปต่อผู้ชายคนนี้หรือฉันจะพอแค่นี้แล้วชีวิตข้างหน้าฉันอาจจะไปยังไงอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่างานเนี่ยพึ่งก็คิดว่ายังไงพึ่งก็ต้องทำแต่พึ่งได้เรียนรู้แล้วว่าถ้าพึ่งจะทำงานให้ประสบความสำเร็จโดยที่สุดท้ายแล้วพึ่งต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวอ่ะ พึ่งไม่เอาพึ่งไม่อยากแบบว่าสำเร็จเอ้ยเย้จะสำเร็จมีผู้คนรายล้อมแต่ว่าพอกลับมาถึงบ้านแล้วเหงาเศร้าแล้วก็ไม่มีใครอ่ะพึ่งไม่อยากมี สภาวะแบบนั้นอะไรเงี้ย พึ่งก็เลยตัดสินใจว่าเอาว่า ในเมื่อเป็นอย่างนี้ก็พอดีเพิ่งเจอเซลล์ยาที่มาซื้อยาที่ร้านพึ่งอย่างเงี้ยพึ่งก็ถามเขาชื่อคุณเจี๊ยบนะพึ่งก็ถามเขาว่าคุณเจี๊ยบเนี่ยเพิ่งมีเหตุการณ์อย่างเงี้ยพึ่งจะเอายังไงแบบคุณเจี๊ยบมีคำแนะนำบ้างไหมเขาก็เลยเล่าว่าเขาได้เจอหมอดูคนหนึ่งซึ่งหมอดูท่านเนี้ยเป็นหมอดูที่ปฏิบัติธรรมนะแล้วก็ทายค่อนข้างแม่นมากเลยอะไรเงี้ยซึ่งก็เลยรู้สึกว่าโอเคในเมื่อคุณเจี๊ยบเป็นอย่างเงี้ย ก็เลยคิดว่า ลองดูก็เลยตัดสินใจดูเขาชื่อพี่ดาเนาะพึ่งก็ได้ดูดวงกับพี่ดาพี่ดาบอกพึ่งว่าคือพึ่งเหมือนเป็นการที่พึ่งจะได้รู้ว่าทิศทางว่าพึ่งจะไปต่อผู้ชายคนนี้แล้วพึ่งไปหรือเลิกไปกับผู้ชายคนนี้แล้วพึ่งก็ไปทำงานของพึ่งอะไรอย่างเงี้ยพึ่งก็เลยคุยกับพี่ดาพี่ดาบอกประโยคนึงที่ทำให้พึ่ง จริงๆบอกหลายประโยคเนาะก็พี่ดาก็บอกว่าดวงพึ่งกับแฟนเนี่ยมันเป็นดวงที่มีทั้งอยู่ร่วมและเลิกอ่ะคือจะสามารถไปต่อกันก็ได้หรือจะเลิกกันก็ได้แต่ปีที่เราเลิกกันเนี่ยดวงของมันขาดกันอะแต่มันขาดยังไม่ได้ 100% อะไรเงี้ย แล้วสิ่งที่พี่ดาวบอกพึ่งก็คือว่าถ้าเราปฏิบัติธรรมเราจะอยู่เหนือดวง ตอนนั้นพึ่งก็เลยรู้สึกว่าอ๋อโอเคเขาให้พึ่งนั่งสมาธิวันละ5 นาที แล้วก็ให้สวดมนต์เนาะ แล้วก็ตอนนั้นพึ่งก็ไม่ได้คิดอะไรพึ่งก็ทำตามที่พี่เขาบอกแล้วพี่เขาก็เป็นกุนซือคอยแนะนำว่าถ้าเกิดว่าบางวันเราจะคิดถึงแฟนมากๆอ่ะคือเรายังรักเขาอ่ะ เราไม่ได้เลิกเพราะว่าเราทะเลาะกันหรืออะไรแต่เลิกเพราะเหตุผลนะแล้วเราก็ยังรักเขาอยู่คิดถึงเขาอยู่เราก็มีไปหาเขาแต่ไปเนี่ยไปแล้วเหมือนอากาศจะธาตุเลยไปเหมือนเราไร้ตัวตนคือเหมือนเขาไม่อยากคุยกับเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยจากคนที่เคยเหมือนเราเป็นเจ้าหญิงคนนึงเป็นคนที่ผู้ชายคนนึงรักเราแบบเหมือนกับเรามีคุณค่าแล้วอยู่ๆวันนึงเขามาแสดงอย่างนี้กับเราเราก็เสียใจนะแต่เราก็อดทนไม่ได้ที่จะไปหาเขาเพราะว่าเราคิดถึงเขาอะไรเงี้ย บิดาก็ให้เพิ่งปฏิบัติธรรมเนาะบวกกับเหตุการณ์ในตอนนั้นเพิ่งก็ได้เจอพี่ท่านหนึ่งเขามาแนะนำเรื่องคอร์สเกี่ยวกับว่าที่ใครเรียนเนี่ยจะแก้เรื่องสี่เสาแห่งความมั่งคั่งก็คือจะแก้เรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรนะ ความสัมพันธ์การเงินการงานการศึกษาคือเหมือนชีวิตอะแล้วคนที่มีปัญหาแบบติดปัญหาเรื่องนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็จะสามารถแก้ปัญหานี้ได้ซึ่งมันมีคนไปเรียนเยอะมากเลยนะแล้วเพิ่งรู้สึกว่าเฮ้ยคอร์สเนี้ยมันตอบโจทย์เพิ่งนะตังค์เพิ่งก็ไม่ได้เยอะตอนนั้นเนาะแต่เพิ่งมีความรู้สึกว่าเพิ่งหาทางออกไม่ได้แล้วเพิ่งถามใครไม่ได้มันเหมือนไม่มีใครช่วยเพิ่งได้อะเพิ่งก็เลยตัดสินใจไปเรียนแล้วผลปรากฏว่าคลาสเนี้ยเพิ่งเรียนไปทั้งหมดลงไปทั้งหมด3คอร์สแล้วเป็นแสนนะ คลาสเนี้ยคลาสแรกเนี่ยจะเป็นคลาส clearing ปมในอดีตซึ่ง ตอนที่เพิ่งเรียนเนี่ยเพิ่งก็ได้รู้ว่าอ๋อเพิ่งผิดอะไรเพิ่งได้เห็นตัวเองว่าเพิ่งผิดอะไรเพิ่งมีปมอะไรในอดีตแล้วเพิ่งก็เลยทำให้เพิ่งกลับไปขอโทษแฟนเพิ่งก็ร้องไห้ตลอดคลาสเลยเขาก็จะมีเวิร์กช็อปให้โทรไปหาคนที่เรารู้สึกติดค้างเพิ่งก็ทำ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 แต่หลักๆก็คือจะทำกับแฟนอะไรเงี้ยตอนนั้นพลังงานเพิ่งก็ค่อยๆดีขึ้นมันเหมือนกับว่าเราเริ่มให้อภัยแฟนได้แล้วเราเริ่มมองในมุมของเขาแล้วว่าจริงๆแล้วที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นทำไมแฟนเขาถึงตัดสินใจเลิกเราแต่ว่าเรายังไม่ค้นพบรากที่แท้จริงที่เป็นต้นเหตุของปัญหาอะไรเงี้ย จนพอเพิ่งเรียนคลาสนี้ไปก็จบก็ยังไม่ได้มีผลลัพธ์อะไรแฟนก็ยังเลิกกันอยู่แต่เพิ่งก็ทำงานของเพิ่งไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็แต่ว่าชีวิตรู้สึกว่ามีความสุขมากขึ้นอะไรเงี้ย จน มาคลาสที่2จะเป็นคลาส advance ก็คือคลาสเนี้ยเมื่อเราเคลียร์ปมในอดีตแล้วเนี่ยก็จะให้เราเริ่มสร้างใหม่เริ่มสร้างพื้นที่ใหม่อะไรเงี้ยเพิ่งก็เริ่มสร้างพื้นที่อะไรสร้างความเป็นไปได้ใหม่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเรามีความเชื่ออันเนี้ยที่มันเป็น ข้อล็อกเราทำให้เราโตไม่ได้อะแต่ว่าพอคลาสที่2เนี่ยมันจะเหมือนกับว่าให้เราทลายกำแพงแล้วก็เติบโตขึ้นอะไรเงี้ยเพิ่งก็เริ่มมีความแบบ advance ขึ้นเนาะแต่แล้วก็คลาสเนี้ย ก็ยังไม่เท่าไหร่นะคือจริงๆเพิ่งเรียนมาหลายปีมากแล้วนะน่าจะประมาณ เท่าไหร่เนี่ย โอ้เกือบ10 ปีอ่ะคือรายละเอียดเพิ่งอาจจะจำได้ไม่เยอะเนาะเสร็จแล้วมันมีอยู่คลาสสุดท้ายคลาสที่3เนี่ยเป็นคลาสเกี่ยวกับ community หรือว่าการสื่อสารซึ่งคลาสเนี้ยมันเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตของพึ่งที่ระหว่างที่เพิ่งเรียนเนี่ยมันจะมีโค้ชอะโทรมา coaching เราว่าแบบตอนนี้ชีวิตเราเป็นยังไงเรากับแฟนคืนดีกันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ไม่ได้เราก็พยายามทุกวิถีทางแล้วก็มีน้องที่เป็นพนักงานใหม่เข้ามาในร้านเขาก็มาแนะนำอะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำสารพัดเลยแล้วก็มีไหว้พระขอพรแล้วก็ตัวเราเองเนี่ยก็ยังทำงานหลักของเราอยู่แต่ผลจากคลาสเนี้ยค่ะมันทำให้เพิ่งค้นพบว่าอะไรคือปมในอดีตที่ทำให้พึ่งบ้างานขนาดนี้คือปมเล็กๆปมหนึ่งอะที่ทำให้เห็นว่าทำไมพึ่งถึงบ้างาน แล้วผลก็คือ มันเหมือนกับพลังงานเพิ่งเปลี่ยนเนาะชีวิตเพิ่งก็เริ่มดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นแฟนก็ยังไม่ได้กลับมานะแต่ผลลัพธ์ที่เพิ่งได้ในตอนนั้นคือเพิ่งเอา3คลาสที่เพิ่งเรียนเนี่ยเพิ่งเข้าใจการสื่อสารรากของการสื่อสารของมนุษย์ เข้าใจโลกความเป็นไปของมนุษย์มากขึ้นเข้าใจผู้คนมากขึ้นแล้วก็มีความสุขในชีวิตมากขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือเพิ่งได้มีโอกาสเจอลูกค้าที่เขามีปัญหากับแฟนเป็นมะเร็งเต้านมแล้วก็แฟนผู้ชายอ่ะเป็นฝรั่งเขาอ่ะให้มาหาพึ่งเพื่อที่จะมารักษาเรื่องของมะเร็งเต้านมเพิ่งทำร้านยาเนาะแล้วพึ่งก็ได้มีโอกาสเคลียร์นิ่งว่าเขาโกรธแฟนแล้วเขาคิดว่าแฟนนี่แหละเป็นต้นเหตุที่ทำให้เขาเป็นมะเร็งเต้านมพึ่งก็ช่วยปลดล็อกจากการเอาคลาสเนี้ย3คลาสเนี้ยไป ที่เพิ่งเข้าใจเนี่ยไปช่วยเขาแล้วผลก็คือว่าเขาเริ่มเข้าใจแฟนมากขึ้นสามารถให้อภัยแฟนได้แล้วเขาใช้ช่วงนาทีสุดท้ายประมาณปีกว่าๆที่เขาตัดสินใจว่าเขาจะไม่ทำการรักษาเรื่องมะเร็งเต้านมแล้วเนี่ย แล้วมันก็เหมือนกับว่าเขาสามารถส่งต่อลูกชายโดยไม่ติดค้างกับอารมณ์โกรธแค้นอะนึกออกไหมโอ้เพิ่งดีใจมากเลยนะ อันนั้นมันก็เป็นจุดเปลี่ยนที่เพิ่งได้ทำเรื่องของความสัมพันธ์ในครั้งแรกได้โคชชิ่งความสัมพันธ์กับคนในครั้งแรกที่ในครั้งเนี้ย กับพลังงานเพิ่งเปลี่ยนหลายๆหลายๆเรื่องอ่ะอยู่ๆเพิ่งก็ได้มีโอกาสเปลี่ยนชื่อนามสกุลจริงๆอ่ะมันมีรากเลยนะคือเพิ่งมาเรียนเรื่องของศาสตร์ NLP เรื่องจิตวิญญาณเรื่องพลังงานเรื่องกฎแรงดึงดูดเรื่องหลายๆเรื่องเนี่ยมันทำให้เพิ่งเข้าใจกระบวนการทั้งหมดที่เกิดขึ้นในชีวิตเพิ่ง แล้วเหตุการณ์ในครั้งนั้นเพิ่งได้เปลี่ยนชื่อนามสกุลแล้วภายใน1เดือนเนี่ยนอกจากที่ทีมเพิ่งจะโตขึ้น6เท่าจากผลลัพธ์ที่เพิ่งไปเรียนเนี่ยแล้วก็การที่เพิ่งใช้คอร์สนั้นไปสื่อสารกับแฟนในหลายๆเรื่องแล้วเพิ่งไปทำไว้อะแล้วอยู่ๆพอมันถึงจุดเปลี่ยนของชีวิตอ่ะมันเหมือนจุดที่เราพลังงานเปลี่ยนดวงเราเปลี่ยนชีวิตเราเปลี่ยนเนี่ยซึ่งก็มีโอกาสได้เปลี่ยนชื่อนามสกุลซึ่งเพิ่งไม่เคยเชื่อเรื่องนี้มาก่อนแล้วผลก็คือภายใน1เดือนหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ค่ะแฟนก็กลับมาขอเพิ่งแต่งงานแล้วเพิ่งก็แบบมีเหตุที่แบบว่าต้องปิดกิจการเลิกกิจการแล้วก็แฟนก็กลับมาแล้วเราก็ได้มีโอกาสแต่งงานกันหลังจากเลิกกันไปทั้งหมด6เดือนนะ6เดือนนี่แบบไม่มีความหวังเลยนะ และจุดเปลี่ยนจุดเนี้ยมันก็ยังไม่ทำให้พึ่งได้ค้นพบคำตอบก่อนที่พึ่งจะมาสร้างเพจนี้เนาะพึ่งก็ยังใช้ชีวิตทำขายตรงคือสิ่งที่พึ่งสัญญากับแฟนคือ ให้เลิกทำงานที่พึ่งทำอ่ะเขาไม่ชอบอ่ะ แล้วเขาก็รู้สึกว่ามันไม่มีความหวังแต่ว่าเราก็ยังแอบทำเพราะว่าเราอยากมีรายได้เนาะคือถึงเราจะทำงานเงินรายได้มามันก็เป็นเงินกรุงศรีเงินของครอบครัวเราอยากมีเงินรายได้เป็นของตัวเราเองอะไรเงี้ยซึ่งก็ยังแอบทำแต่ว่ามันก็ยังมีทะเลาะง้องแย้งกันเรื่องงานมาเรื่อยๆจนมาปี 2021 ที่เพิ่งเจอความท้าทายหนักมากจริงๆจนเพิ่งร้องไห้แล้วก็เกิดอุบัติเหตุหัวฟาดสลบหน้าเบี้ยวเลยนะ มันก็เป็นความท้าทายที่หนักจริงๆสำหรับปี 2021 แล้วก็เจอโควิดด้วยเนาะ แล้วหลังจากเหตุการณ์นั้นแหละที่เพิ่งอธิษฐานครูดูเนาะย้อนกลับมานะแล้วเพิ่งก็ได้เจอครูโค้ชเรื่องการตั้งเป้าหมายถูกไหม แล้วเสร็จแล้ว ผึ้งก็ได้ไปเรียนคลาสเกี่ยวกับ storytelling ผึ้งก็เล่าเหตุการณ์นี้ว่าเพิ่งเจอเหตุการณ์อะไรมาบ้างในชีวิตแล้วเพิ่งผ่านมาได้ยังไง แล้วครูก็พูดสะท้อนสิ่งที่ผึ้งเล่าออกมาเป็น storytelling อ่ะมันทำให้ผึ้งรู้สึกว่าเฮ้ยที่ผ่านมาที่ฉันผ่านมาได้ทั้งหมดทุกเหตุการณ์เนี่ยมันเพราะว่าฉันอะมีความรักแล้วก็การให้อภัยมันทำให้ฉันผ่านมานี้แล้วก็ฉันคือความรักฉันคือคนที่ สามารถให้คำแนะนำคนเรื่องนี้ได้นี่หว่าอะไรเงี้ยครูก็ให้ทำการบ้านทำ storytelling ออกมาผึ้งก็เลยทำ storytelling ของผึ้งออกมาแล้วผลก็คือว่าครูบอกว่าเวลาทำ storytelling อะสิ่งที่สำคัญถ้าใครที่จะทำออนไลน์นะคุณต้องมี call to action ใน storytelling ตรงนั้น ว่าคุณฟังเรื่องนี้จบแล้วเนี่ยคุณจะต้องทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยผึ้งก็ call to action คือตอนนั้นคุณโค้ชเขาให้แนะนำว่าจะทำอะไรก็เลยบอกว่าผึ้งจะ coaching คนฟรี coaching ช่วยปลดล็อกคนฟรีแล้วผึ้งจะทำคลาสเกี่ยวกับความสัมพันธ์ออกมานะเป็น10บทเรียนแห่งรักเพื่อความสัมพันธ์ที่ดีและการมีชีวิตที่ทรงพลังตอนนั้นตั้งชื่อคลาสก็อย่างนี้แล้วผลก็คือโค้ชก็เอาวิดีโอที่ผึ้งทำเนี่ยซึ่งผึ้งใช้เวลาทำแค่5 นาทีเองนะเพราะว่าตอนนั้นผึ้งก็ติดเลี้ยงลูกต้องทำงานบ้านแล้วผึ้งมีเวลาน้อยมากๆจริงๆโค้ชให้เวลาครึ่งชั่วโมงผึ้งก็ทำแบบว่า speed อ่ะมันก็ทำออกมาได้ไม่ผึ้งก็ว่ามันไม่ perfect นะมันยังไม่ค่อยมีพลังงานอ่ะแต่ทำแบบท่องสคริปต์เอาอะไรเงี้ย ผลก็คือมีคนมาลงให้ผึ้ง coaching จริงๆ แบบที่ผึ้งไม่ได้ตั้งใจอ่ะผึ้งก็เลยได้มีโอกาส coaching คนแล้วผึ้งก็ติดค้างว่าผึ้งจะต้องทำบทเรียนนั่นแหละก็เป็นจุดเปลี่ยนที่ว่าผึ้งก็เลยมานั่ง list ว่าผึ้งจะสอนอะไรคนตอนนั้นผึ้งตั้งใจว่าผึ้งจะทำคลาสฟรีผึ้งจะสอนคนแต่ทีเนี้ย พอผึ้ง list ออกมาเนี่ยผึ้งรู้สึกว่า มันแพงเกินไปกว่าที่จะเป็นคลาสฟรีอะไรเงี้ยผึ้งก็เลยคิดว่าผึ้งจะทำให้ดีแต่ว่าผึ้งอาจจะมีค่าใช้จ่ายนิดนึงในการที่จะเรียนคลาสนี้เพราะว่ามันแลกด้วยประสบการณ์แล้วก็เงินลงทุนหลายแสนเลยนะ ประสบการณ์นี่เป็นประสบการณ์ตั้งแต่ปี 2015 เนาะจนปีเนี้ยคิดดูว่ามันนานมากเลยนะว่าผึ้งแบบล้มลุกคลุกคลานลองผิดลองถูกทำเพจอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าด้วยความที่ผึ้ง set intention จากวันจัดสรรเนี่ยมันจะมีเหตุการณ์สถานการณ์เข้ามาตอนที่ผึ้งฝึกเท้า30 วันเขาจะให้ตั้งเป้าระหว่างทำขาผึ้งฝึก4 รอบต้องทำกระบวนการเกี่ยวกับทางจิตนั่งสมาธิเข้าเงียบเป็นเวลาประมาณ14 32 120 วันผึ้งทำไปอย่างเงี้ยระหว่างนั้นเนี่ย ที่ผึ้งเริ่มรู้แล้วว่าผึ้งอยากจะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยผึ้งก็ได้มีโอกาสเจอครูโค้ชที่คือพอผึ้งไปให้คำปรึกษาคนอ่ะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผึ้งได้ไปปลดล็อกคนในระดับจิตวิญญาณนะคะผึ้งไม่ได้เรียนโค้ช เขารู้สึกว่าดีใจแล้วก็ขอบคุณมากว่าเขาติดล็อกเรื่องแม่เขาอะไรอย่างเงี้ย ผึ้งก็เลยรู้สึกว่า โอ้ผึ้งก็ดีใจไปกับเขาด้วยอ่ะแล้วจากเหตุการณ์ทางนั้นอ่ะอยู่ๆก็มีโค้ชนุ้ยเด้งเข้ามาใน Messenger ผึ้งบอกว่าเนี่ยพี่ลงสนใจลงทำคลาสNLP ทำปลดล็อก ไหม coaching ไหมอะไรเงี้ยพี่ได้รับสิทธิ์ coaching ฟรีนะเขาให้ coaching ทั้งหมด100 คนแล้วจริงๆแล้วผึ้งไม่ได้สิทธิ์แต่ว่าวันนั้นอ่ะพอพลังงานมันเปลี่ยนอันนี้เป็นเรื่องศาสตร์พลังงานเข้ามานะถ้าใครอยากลงลึกเนี่ยก็ไปเรียนกับผึ้งในคอร์ส ก็คือผู้หญิงคนนี้เขาก็บอกว่าเขาดีใจเขาได้ปลดล็อกเรื่องแม่แล้วมันเป็นเวลาเดียวกับที่พึ่งกำลังแก้ปัญหาชีวิตอะไรบางอย่างของพึ่งพึ่งก็สามารถแก้ปัญหาเหตุการณ์นั้นได้แต่พึ่งจะไม่ลงรายละเอียดตรงนี้นะเพราะว่ามันบางอย่างเนี่ยพึ่งก็ไม่อยากเปิดเผยสู่สาธารณชนแต่ว่าสิ่งที่พึ่งได้อีกอันหนึ่งก็คือ โค้ชนุ้ยเขาทักมาว่าเนี่ยพี่รู้ไหมว่ามันมีคนหนึ่งอะที่เขาจะโค้ชกับนุ้ยอะแต่ว่าเขาอะซึ่งเขาโค้ชนั้นเขาบอกว่า 20,000อะ coaching ครั้งนั้นเรา20,000พึ่งก็บอกว่า20,000กว่าด้วยซ้ำเขาบอกว่า พยายามเลื่อนเลื่อนมาเท่าไหร่แล้วผู้หญิงคนนั้นเขาก็ไม่สามารถที่จะ coaching ได้อะแล้วพอดีเขาเห็นพึ่งไปคอมเมนต์ไว้ซึ่งพึ่งอะลืมไปแล้วนะหลายเดือนมากแล้วนะแล้วพึ่งก็คิดว่าพึ่งก็แค่คิดว่าเอ้ย เขาคงไม่ได้แล้วมั้งอะไรเงี้ยแต่ว่าอยู่ๆเขาก็ทักมาใน Messenger ซึ่งถ้าทักในไลน์พึ่งก็จะมองไม่เห็นเนาะแล้วก็ได้นัดวันแล้วพึ่งก็ได้ coaching ปลดล็อกเรื่องแม่ที่พึ่งติดค้างในจิตใต้สำนึกพึ่งตั้งแต่สมัยที่พึ่งยังแบเบาะแล้วพึ่งจำไม่ได้แล้วแล้วพึ่งก็ไม่รู้เหตุการณ์ครั้งนี้แล้วพึ่งก็ได้โค้ชปลดล็อกเรื่องนี้แล้วพึ่งก็ได้มีโอกาส coaching กับโค้ชนุ้ยต่อจนเป็นที่มาของเพจชื่อครูพึ่งความสัมพันธ์ที่ดีเริ่มต้นที่ครอบครัวเพราะว่า พึ่งได้คุยหลายๆเรื่องกับโค้ชนุ้ยว่าตัวตนพึ่งเป็นยังไงอะไรเป็นยังไงแล้วพึ่งก็ได้มีความรู้สึกว่าปณิธานในการที่พึ่งทำเพจนี้พึ่งทำมาเพื่อจะช่วยให้คนที่เป็นผู้หญิง ที่รู้สึกเจ็บปวดกับ ความรู้สึกข้างในอ่ะที่รู้สึกว่าอยากภาคภูมิใจในตัวเองอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นคืออย่างผู้หญิงทำงานออกมาเลี้ยงลูกเนี่ยแล้วไม่ได้มีรายได้ของตัวเองแบบชัดเจนไม่ได้ทำงานแบบเหมือนผู้หญิงที่เขาทำงานแล้วก็จ้างคนอื่นเลี้ยงลูกเนี่ยความเจ็บปวดมันต่างกันนะเรารู้สึกว่าเราอยากจะช่วยผู้หญิงตรงเนี้ยเพราะว่าเราได้ผ่าน step ตรงนี้ไง ก็เลยอยากจะทำให้ผู้หญิงพวกนั้นได้รับความภาคภูมิใจซึ่งอย่างของเคสน้องแนทเนี่ยเพิ่งว่าอาจจะมีฮอร์โมนของเขาเรียกว่าเขาจะมี masculine จะเป็นฮอร์โมนเพศชายเนาะแล้วก็จะมีลักษณะของเพศหญิงเนาะ ก็จะมีลักษณะบางอย่างที่ดึงดูดกันมานะอันนี้ในเรื่องของกฎแรงดึงดูดที่เข้ามาติดตามพี่เนาะ แล้วเพิ่งก็จะเป็นอย่างนั้นนะทีมงานเพิ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ชายเพิ่งก็ไม่เข้าใจเหมือนกันอาจจะเป็นเพราะว่าเพิ่งมีลักษณะของเพศชายอยู่ในตัวเพิ่งมีพี่ชายทั้งหมด3คนนะเพิ่งเป็นน้องสาวคนเล็กซึ่งแฟนเพิ่งอาจจะตรงกันข้ามพี่แฟนเพิ่งเนี่ยจะมีพี่สาว3คนแล้วตัวเขาจะเป็นน้องชายคนเล็กซึ่งบุคลิกของเราอ่ะแม้จะเป็นเพศหญิงกับเพศชายนะแต่บุคลิกของเพิ่งอ่ะเพิ่งจะไปทางผู้ชายแล้วก็แฟนเพิ่งจะบุคลิกของทางผู้หญิงเนาะ แล้วก็เพิ่งก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเพิ่งเป็นคนที่ชอบดึงดูดแต่ผู้ชายก็มาเป็นทีมงานเพิ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ชายก็เยอะเหมือนกันแล้วจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นแหละ ก็เลยทำให้เพิ่งปลดล็อกแล้วเพิ่งก็เริ่มได้เรียนเรื่องศาสตร์พลังงานเริ่มได้เข้าถึงโลกภายในเริ่มคุยกับตัวเองเริ่มเข้าถึงจิตวิญญาณ แล้วมันก็เลยเป็นที่มาของเพจเนี้ยที่เพิ่งอยากจะทำเนาะตอนเนี้ยเพิ่งอยู่ในแผนประมาณวันที่3 4 5เนี้ย จริงๆเพิ่งจะเรียนประมาณทั้งหมด7วันนะ7วันเพิ่งตอนที่เพิ่งจะทำคลาสเนี่ยคำถามที่เพิ่งเกิดขึ้นคือเพิ่งอ่ะเป็นอายุไม่น้อย100คอร์สคือเพิ่งเรียนคลาสมาเยอะมากๆแล้วเพิ่งมีความรู้สึกว่าเพิ่งอยากพานักเรียนของเพิ่งอ่ะให้เขาได้ปลดล็อกจริงๆแต่เพิ่งอ่ะ เรียนมาเยอะไงเพิ่งรู้ว่าการที่เราเรียนออนไลน์อ่ะ แบบเรียนแล้วเคยไหมแบบเรียนจบแล้วก็ได้ความรู้แต่ไม่ได้อะไรอ่ะไม่สร้างผลลัพธ์อ่ะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลง แต่ขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันกับน้องแนท ผึ้งก็เลยรู้สึกว่าพอผึ้งเรียนเรื่องจิตเรียนเรื่องศาสตร์พลังงานแต่โค้ชทุกคนเนี่ยเขาจะมีเครื่องมือที่จะทำให้นักเรียนเอาไปลงมือทำแล้วก็เกิดผลลัพธ์แล้วผึ้งมีความรู้สึกว่าในเมื่อผึ้งทำคลาสเนี่ยผึ้งเป็นคนที่ทำอะไรน้อยๆไม่เป็นอะทำแบบ กักกักอะมันไม่เป็นอะ มันต้องทำแล้วต้องทำยังไงก็ได้ให้เขาที่เขาจ่ายเงินมาให้ผึ้งอะแล้วเขาต้องได้ผลลัพธ์เขาจะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างแล้วผึ้งรู้สึกว่าเฉพาะความรู้ที่ผึ้งให้ไปเนี่ยถ้ามันเป็นการออนไลน์โดยที่มันไม่มีเวิร์กช็อปเนี่ยผึ้งทำให้เขาเปลี่ยนแปลงไม่ได้ตอนนั้นสิ่งที่ผึ้งเกิดขึ้นก็คือผึ้งก็เกิดคำถามกับตัวเองแล้วผึ้งจะมีเครื่องมืออะไรที่จะทำให้ผึ้งพาลูกศิษย์ผึ้งไปถึงจุดนั้นได้ผึ้งก็ถามคำถามอย่างเงี้ยกับตัวเองอยู่ตลอดเวลาผึ้งก็พยายามหา solution เนาะวันหนึ่งโค้ชนุ้ยก็ทักผึ้งมาบอกว่าเนี่ยพี่ผึ้งมันมีคลาส NLP พี่ผึ้งสนใจไหม NLP ก็คือการใช้ภาษาโปรแกรมสมอง Neuro Linguistic Program เนาะเป็นการเปลี่ยนเส้นทางเดินสมองที่จะช่วยเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วก็ผลลัพธ์ในชีวิตเราผึ้งก็เลยโอเคตอนนั้นก็ตัดสินใจลงกับโค้ชนุ้ยไปพอลงไปเสร็จแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผึ้งก็รู้สึกว่าเฮ้ยวิชาเนี้ยมันเป็นวิชาชีวิตแล้วมันมาร่วมผสานกับสิ่งที่ผึ้งเรียนรู้มาทั้งหมดแล้วมันคือเครื่องมือที่ผึ้งจะพาลูกศิษย์ผึ้งอะ ไปถึงจุดนั้นได้ผึ้งสามารถไปลงทำ timeline therapy ให้กับลูกศิษย์ผึ้งได้ผึ้งสามารถทำวิชาสะกดจิตให้กับลูกผึ้ง ลูกนักเรียนของผึ้งได้เพื่อบำบัดหลายๆอย่างอะไรเงี้ยจริงๆผึ้งเกิดปาฏิหาริย์ในชีวิตหลายอย่างมากเลยนะตั้งแต่ต้นปี 2022 ที่ผ่านมาปีที่แล้วเนี่ยผึ้งได้ทุกอย่างเลยทุกอย่างเนี่ยจักรวาลจัดสรรมาให้ผึ้งหมดเลยตั้งแต่ที่ผึ้งตั้งจิตอธิษฐานเนี่ย มันเหมือนผึ้งเจอแบบ step by step ว่าคุณทำอันนี้เสร็จซึ่งคุณจะเจออันนี้คุณจะทำอันนี้มันเป็น step by step โดยที่ผึ้งไม่ได้ตั้งใจนะแต่มันจะจัดสรรมาให้ผึ้งแม้แต่บางเรื่องที่ผึ้งคิดว่าผึ้งไม่ได้แน่นอนแต่ผึ้งก็ได้มัน นั่นแหละ แล้ว <laughs> เริ่มออกฤทธิ์ออกชาติแล้วนั่นแหละมันก็เลยทำให้ผึ้งได้เครื่องมือแล้วตอนนี้นะติดตามนะพี่ก็จะมีแจกพวกอีบุ๊กแจกของแจกด้วยนะแต่ตอนนี้มันอยู่ในกระบวนการทำเพราะว่าถามว่าทำไมยังไม่แจกสักทียังไม่ทำอะไรออกมาคือผึ้งอ่ะเป็นคน สไตล์ของผึ้งเนี่ยเป็นคนที่ถ้าจะทำอะไรแล้วอ่ะต้องรู้จริงก่อนต้องมาจากตัวเองก่อนต้องเข้าใจต้องมั่นใจในตัวเองในสิ่งนั้นก่อนผึ้งถึงจะทำออกมาอะไรเงี้ย ผึ้งก็เลยใช้เวลากับตรงเนี้ยค่อนข้างมากก็เอาเป็นว่านะใครที่ติดตามผึ้งนะคะผึ้งจะมีของแจกเป็นพวกอีบุ๊กในการ affirmation เรื่องความรัก เช็ควิธีเช็คความสัมพันธ์ว่าคุณกำลังอยู่ในความสัมพันธ์ที่ toxic อยู่หรือเปล่าแล้วก็จะทำคลาส Unlock Your Powerful Life with Good Relationship หรือว่าคอร์สปลดล็อก พลังชีวิตพลิกฟื้นความสัมพันธ์คือจริงๆแล้วเนี่ยรากของทุกปัญหาในชีวิตเราอะจากที่ผึ้งเรียนมาทุกศาสตร์เนี่ยนะมันทำให้ผึ้งรู้ว่าจริงๆรากของปัญหาของชีวิตของเราเนี่ยมันเกิดจากความสัมพันธ์และความสัมพันธ์ที่สำคัญที่สุดก็คือความสัมพันธ์ที่มีกับตัวเองซึ่งคนส่วนใหญ่ไม่รู้ เคยไหมที่เจอคนบางคนที่แบบประสบความสำเร็จ เยอะๆอะแต่มีปัญหาชีวิตครอบครัวแล้วก็ชีวิตไม่ความสุขแล้วรู้สึกว่างเปล่าหรือว่าแม้แต่บางคนที่แบบว่า ทำไมชอบมีบ้านเล็กบ้านน้อยเนี่ยมันมีรากนะนั่นแหละอันนี้คือจุดที่เหมือนกับเพิ่งไปเรียนรู้มาแล้วเพิ่งรู้สึกว่าเพิ่งอยากให้คนได้เข้าใจแล้วเข้าถึงในสิ่งนี้แล้วไอ้สิ่งที่เพิ่งได้เรียนรู้สิ่งนี้แหละมันเปลี่ยนชีวิตผึ้งไปเลยอ่ะ มันก็เลยเป็นจุดที่ว่าผึ้งเลยอยากจะมาทำเพจนี้ทำคลาสนี้แล้วก็มีอีกหลายคลาสที่ผึ้งวาง funnel ไว้เพราะว่าอันนี้เป็นความรู้ที่ผึ้งกลั่นกรองมาจากการลองผิดลองถูกล้มลุกคลุกคลานนะผึ้งก็คิดว่าถ้าใครอยากรู้อะไรที่มากกว่านี้ค่ะก็มาติดตามกันผึ้งก็จะสอนทั้งความรู้ฟรีเท่าที่ผึ้งจะแบบว่าสามารถถ่ายทอดได้เนาะแล้วผึ้งคิดว่าถ้าผึ้งไปเรียน NLP ผึ้งตกผลึกอะไรในชีวิตตอนนี้ผึ้งเรียนปลุกพลังซูเปอร์ฮีโร่ด้วยผึ้งคิดว่าผึ้งน่าจะ มาสร้างสรรค์ประโยชน์แล้วก็เป็นแสงสว่างช่วยเหลือผู้คนให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นในทุกมิติของชีวิตเพราะว่าเป้าหมายของชีวิตของผึ้งก็เหมือนกันก็คือผึ้งอยากมีความสำเร็จในทุกๆด้านคือไม่ใช่แค่ว่ารวยมีตังค์แต่ว่าครอบครัวพังผึ้งก็ไม่เอาเนาะหรือ รวย มีตังค์ครอบครัวมีความสุขแต่ผึ้งป่วยผึ้งก็ไม่เอาเพราะผึ้งเองเป็นเภสัชกรผึ้งรู้ว่าสุขภาพมันเป็นเรื่องสำคัญแล้วมันก็ต้องมีเวลาในการใช้ชีวิตว่าแล้วเราจะมีเวลาใช้ชีวิตยังไงซึ่งถ้าใครติดตามผึ้งก็ผึ้งจะค่อยๆพาเพื่อนๆไปกับผึ้งโตไปกับผึ้งเพราะวันนี้มันเป็นจุดที่เหมือนผึ้งค้นพบตัวเองแล้วว่าผึ้งถนัดเรื่องอะไรผึ้งชอบเรื่องอะไรเนาะเพราะฉะนั้นใครที่ติดตามนะคะก็จะได้ความรู้จากเพจผึ้งในจุดนี้วันนี้ผึ้งก็อยากจะแชร์แบ่งปันเท่านี้